เพราะฉะนั้นจริงๆแล้ว โดยรวม โดยพลังงานรวมของเมตตาธรรมในโลก เมืองไทยจะเป็นเมืองที่ได้รับความเมตตาจากแม้แต่เสือ แม้แต่เสือร้ายของโลก จะเป็นอย่างนั้น จะเป็นอย่างนั้น นะ นี่คือความสามารถที่สูงสุดของมนุษยชาติอาตมาพูดใหญ่พูดเป็นประเทศประเทศเลยเป็นความหมายรวมทั้งประเทศเลย คนยังมองไม่ออกหรอกอาตมามองแล้วเอามาพูดให้ฟัง บางคนก็บอกว่าเอ้ยนี่เพ้อเจ้อ พูดอะไร
ถูก
ไม่เข้าเรื่อง
ถูกครับ เพราะว่าเสือไม่กินข้าวครับ
นะ
เสือไม่กินข้าว
อ้าวปฏิภาณของสู่แดนธรรมบอกใช่เพราะเสือไม่กินข้าว เสือต้องพึ่งข้าว เพราะงั้นจะมาทำลายหม้อข้าวตัวเองไม่ได้ เห็นไหม เห็นไหมเห็นชัดขึ้นไหมว่าประเทศไทยต้องปลูกข้าวให้มากๆสร้างพืชพันธุ์ธัญญาหารให้มากๆไม่ต้องเอาพลังอะไรไปสร้างอันอื่นให้มากเลย เอาพลังมารวมสร้าง ต้องยกย่องชาวนาชาวสวนชาวไร่ที่ทำ ยกย่องกสิกร ยกย่องกสิกรให้มาก ยกย่องให้เป็นพญา ยกย่องให้ได้เหรียญ ให้ได้เหรียญตราให้ได้อะไรอะไรอย่าไปยกย่องข้าราชการ เอาเหรียญตราต่างๆจากข้าราชการมาให้กสิกรรมกสิกร จริง อาตมาละเว้นชาวประมงประมง ปศุสัตว์ อันนั้นก็เขาก็ดูแลกันไปพอสมควรเท่านั้น ไม่ต้องเป็นเน้นนะเน้น กสิกรเนี่ยเน้นงานกสิกรรมของประเทศเนี่ย ประเทศไทยเป็นเมืองที่มีแผนมีพื้นที่ อยู่เท่านี้ก็ตาม นะ ต้องพยายาม ใช้พื้นที่ของไทยเนี่ย ไอ้ที่จะไปสร้างไอ้ สถาน อะไรใหญ่ๆโตๆเอ่อทำให้มัน สร้างตึก สร้างไอ้ สูงๆแหลมๆอะไรต่ออะไรขึ้นมาสักวันหนึ่งเธอแผ่นดินไหวมากๆแล้วไอ้ตึกพวกนี้ <laughs> สักวันนะลมลงมาทับกันระเนระนาดหมดอยู่นั่นนะ ลมพัดเข้าไปในโน้นก็แย่แล้วหลงทาง น้ำฝนตกลงมาไม่มีทางไหลออกเฮ้ยไหลไปที่ไหนวะแม่น้ำอยู่ที่ไหนเว้ยไม่มีทางไปเน่าอยู่ในนั้นน่ะ ลมเข้าไปก็เสียพิษเป็นพิษหมดน้ำตกลงมาก็เน่าหมด นั่นบอกเรื่องเมืองเมืองเจริญ นะ ที่นี่ ทำร่องน้ำ ทำน้ำภูเขาตกลงมาได้ไหลลงเร็วๆนะ ฝนตกลงมาภูเขาไหลลงน้ำเลยน้ำมีท้องน้ำไปอีกจากที่นั่นตรงนั้นร่องนั้นร่องนี้ไม่ต้องไปไหลเลอะเทอะเป็นที่น้ำคลำน้ำเน่าไปได้ร่องนี้ลงลำธารนี้ลำธารลงธารนั้นลงธารเก่าลำธารใหม่เราก็ทำไว้ ให้มันลงไปแม่น้ำใหญ่ไปหาแม่มูลแม่มูลไหลลงแม่โขงแม่โขงไหลลงทะเล เรามาทำอย่างนี้ ไม่ไปทำไอ้อย่างโน้น นะ อาคารศูนย์เฮือนศูนย์เรานี่ใหญ่แล้ว อาคารเฮือนบวรใหญ่แล้ว อาตมา ยังนึกเล่นๆนะว่าสักวันหนึ่งเถอะ จังหวัดอุบลเนี่ย ประชุมกันที่ไหนมาประชุมที่เฮือนศูนย์ราชธานีอโศกจังหวัดอุบล
บวรครับพ่อท่าน
อ่า
ประชุมออกชุมที่คานบวร
เอาถ้ามันไม่พอก็ไปประชุมกันที่บวร นะไปประชุมกันที่บวรเพราะไอ้นี่มันไร่สองไร่เองไอ้โน่นมันสิบเอ็ดไร่ ที่จริงพื้นที่เจ็ดไร่ สองชั้นเราก็เลยตีคลุมมันเป็น สิบเอ็ดไร่ เพราะว่าตรงกลางมันไม่มีสองชั้นมันสองชั้นสองข้าง สิ่งที่เราทำกันอยู่ที่ มันเป็นตัวอย่างของมนุษย์โลกไม่ใช่มนุษย์ของ เฉพาะ เอเชียนะ มนุษย์โลกเลย ทั่วหมดทั้งโลก ทุกทวีป เป็นตัวอย่างของความเป็นมนุษย์โลก ที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้นี่ตรัสรู้เรื่องมนุษย์กับสังคม ท่านศึกษาอันนี้แล้วก็ตรัสรู้อันนี้ นะ แล้วก็เอามาปฏิบัติประพฤติ อาตมาพูดว่า พระพุทธเจ้านี่ศึกษาวิชาความรู้มาหมดทั้งโลกเนี่ย ความรู้ในแขนงไหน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 ที่เขาพึงศึกษากันมีตั้งแต่โบราณจนมาถึงปัจจุบัน แม้พระพุทธเจ้ามาอุบัติขึ้นปัจจุบันนี้ก็ต้องไปเรียนหมดนะ แต่โพธิรักษ์เนี่ยไม่ได้เรียนสักอย่าง มาทำแต่เพราะหน้าท่าที่ทางธรรมะอย่างเดียวก็ไม่หวัดไม่ไหวแล้ว แต่พระพุทธเจ้านี่เรียนหมดเลยทั้งโลกก็เรียนหมดจบทั้งโลก เสร็จแล้วสิบแปดวิชาท่านจบปริญญาเอกของสิบแปดวิชาจากสำนักตักกศิลาได้ลดได้ เกียรตินิยมหมด ทุกวิชา เสร็จแล้ว ทิ้งหมดทุกวิชาเลยสิบแปดวิชา มาเอาวิชาของท่าน ที่ท่าน สืบสาวมาแล้วท่านมาเป็นพระโพธิสัตว์ใหญ่จนกระทั่งเป็นพระพุทธเจ้าสุดท้าย ท่านปลูกฝัง สืบสาว โพธิสัตวภูมิมาจนกระทั่งมาชาติสุดท้ายเป็นชาติพระพุทธเจ้า ท่านก็มาทำงานทางธรรม สิบแปดวิชานั้นทิ้งศูนย์เปล่าเลยให้รู้ว่าโถ่เอ้ยวิชาอย่างงนอ่ะ จะเรียนก็เรียนได้เอาเกียรตินิยมด้วย แต่เสร็จแล้วเรียนแล้วทิ้งให้ดูเลย แต่อันนี้สิเป็นวิชาที่สำคัญ วิชาทางธรรมโลกุตระนี่ยิ่งใหญ่กว่าวิชาทั้งหมดนั่น สุดยอด ไม่รู้อาตมาพูดไปนี่นะมันครบมันพอเข้าใจกันได้ดีไหม พูดมาไม่รู้กี่ทีแล้วพยายามขยายความอันเนี้ย ให้เห็นว่าวิชาทางโลกโลกนะมัน มันวนเวียนอยู่อย่างนั้นน่ะวิชาทางโลกก็วิชาสร้างไปแล้วก็เอาไปสร้างไล่ลาลาภลายศลาสรรเสริญลาความสุข โดยเฉพาะความสุข ความสุขนี่เป็นมายา ที่ คนไม่รู้ได้ง่ายๆความสุข เป็นมายาที่คนหลง พระพุทธเจ้า เป็น สุดยอดผู้ที่รู้ยิ่งรู้จริงจริงๆเลยว่า คนเรามันก็ติดอยู่แค่สุข สุขกับทุกข์มันเป็นคู่หูที่แยกกันไม่ได้เป็นภาวะเทวะ ภาวะเทวะเป็นภาวะสอง ที่แยกกันไม่ได้ แต่คนไม่รู้คนหลงเหลี่ยมมุมของภาวะสอง ไปหลงสุขมองไม่เห็นทุกข์ พระพุทธเจ้ามองเห็นทุกข์โอ้โหไอ้นี่มันหลอก มันทุกข์เท่านั้นมันไม่ใช่สุขทุกข์เท่านั้นเกิดขึ้นทุกข์เท่านั้นตั้งอยู่ทุกข์เท่านั้นดับไป โอ้ยโง่มานาน พระพุทธเจ้าถึงรู้ตรงนี้จึงเลิกไม่สุขไม่ทุกข์ มันมีภาวะไม่สุขไม่ทุกข์ ฟังดีๆนะตรงนี้ ต้องอ่านอารมณ์ว่าเวทนา ในสัตว์โลกนี่มีเวทนาเป็นจุดรวมของตัวประธานใหญ่ เวทนาจึงจะไปเกิดเจตนา เวทนาจึงจะไปเกิดเจตนา รู้สึกปั๊บ มีกิเลสเข้ามาร่วมเลยราคะหรือโทสะ เสร็จแล้วสัญญาเป็นตัวกลางกำหนดรู้ว่าเฮ้ย ราคะเกิดโทสะเกิดนั่นคือผู้รู้ แต่ชาวโลกสัญญาไม่มี เป็นสัญญาวิปลาสหมด วิปลาสทั้งสามวิปลาสทั้งสี่ ทิฏฐิสัญญาวิปลาส จิตก็วิปลาสทิฏฐิวิปลาส จึงวิปลาสสี่ เห็นทุกข์เป็นสุข
มิดถึงมิดปิดเที่ยงก่อนครับ
เห็นความไม่เที่ยงเป็นเที่ยง
ไม่ใช่ตน
เห็นความไม่ใช่ตนเป็นตน เห็นสิ่งที่เป็นน่าได้มาน่ามีเลยเป็นสิ่งที่น่าได้น่ามีน่าเป็นเขาจึงมี เขาจึงสูญไม่ได้ เขาจึงหมดเกลี้ยงไม่ได้ เพราะวิปลาสอยู่ทั้งนั้น เพราะฉะนั้นในบรรดาคนเทวนิยมหรือคนปุถุชนคนที่ไม่ได้ศึกษาโลกุตตรธรรมแล้วเรียนรู้จนกระทั่งให้จบความวิปลาส ไม่มีความวิปลาสเลยเป็นอรหันต์ ผู้ที่ยังไม่เป็นอรหันต์จึงคือคนวิปลาสอยู่ทั้งหมด พูดหมดแล้วนะเนี่ย ไม่ได้ด่านะไม่ได้ว่านี่เป็นความจริงเป็นความรู้ที่ ตรัสรู้โดยพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอาตมาก็เรียนตามจนรู้ตามจนเอามาพูดได้ ถูกต้องตามเขายืนยันว่าอาตมาพูดนี่ถูกต้องที่สุด เพราะฉะนั้นมนุษย์ในโลกนี้ที่ยังไม่ใช่อรหันต์ยังวิปลาสอยู่อนาคายังวิปลาสอยู่บ้างเหลือน้อยเอง สกิทาก็เหลือมากอนาคาโสดาก็เริ่มรู้แล้วไอ้ยาเราไปวิปลาสอยู่ตั้งนานเว้ย รู้ตัวเลยเลิกวิปลาส มากลายเป็นคนที่หมดวิปลาสไปตามลำดับ เห็นไหมคำสอนพระพุทธเจ้าสอนไว้นี่จริงไหม พวกคุณจะรู้จริงเพราะพวกคุณได้เรียนรู้เข้าใจและมาปฏิบัติมีของจริงอาศัย มีสภาวะจริงอาศัยมาเรื่อยๆโอ้ใช่เว้ย เห็นไหมตามลำดับตามลำดับ พอเป็นอรหันต์ก็รู้ครบ อาตมาพูดไปก็โอ้ชัดเจนหมดทุกอย่างเลย นะและคุณจะรู้ว่าอาตมานี่พูดถูกถูก ถูกจนบางอย่างเรายังเข้าใจไม่ทัน พอรู้แล้วโอ้แต่ถูกนะแต่เรายังเข้าใจไม่ทัน เออแต่มันถูกนะนะถูก ถูกมันมีปฏิภาณไรๆใจไกลๆว่าเออแต่พูดถูก แต่แม้เรายังไกลจังเลย ไกลจากวิเวก เรายังไกลจากวิเวกจังเลย
ให้คนเหยียบข้ามแม้เลอะ